มีอะไรหรือเจ้าคะ เรียกหาหลานตั้งแต่ยังไม่ย่ำรุ่ง
ยังไม่ย่ำรุ่งหรือ ไก่ขันออกสะเทือนฟ้าสะเทือนดิน คุณแม่พูดปานนั้น รู้สึกหรือไม่
อเจ้ารู้หรือไม่ว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไร
เกิดเรื่องอะไรหรือเจ้าคะคุณลุง
บ่าวของแม่หญิงจันวาดจมน้ำตาย
คุณพระช่วย เพิ่งเห็นกันอยู่หลัดๆ โถยแดง ใครหนาใจคอโหดร้ายล่มเรือแม่หญิงจันวาด แล้วนี่แม่หญิงเป็นอะไรหรือไม่เจ้าคะ ว่ายน้ำไม่แข็งเสียด้วย
คุณพ่อขอรับ นางผู้นี้จิตใจโหดเหี้ยมเลือดเย็นมาก ลูกเห็นจะยอมตายถ้าต้องร่วมหอกับนาง
นางอาจได้ยินคนเขาพูดกันขมไป อย่าเพิ่งไปกล่าวโทษนางพเดช
คุณพ่อขอรับ ข้าไม่ผิด แม่กาลเกตนางโหดร้ายมาก ข้าเกลียดนาง นางรู้ได้อย่างไรขอรับ ว่าเรือแม่จันว่าถูกล่ม ไม่มีใครเอ่ยคำใดสักคำอีแดงอีกนางรู้ได้อย่างไร ว่าอยู่ในเรือด้วย นางเป็นคนทำ นางแก้ต่างว่าไปเวท อ้างว่านางผินนางแย้มจะทนกลิ่นไม่ได้ ถ้านางถ่ายหนักในหม้อ ลูกไม่ขอเชื่อคนใจดำอย่างนาง ไม่มีวัน ที่นางจะคิดเห็นใจพวกบ่าว ทั้งๆที่นางบ่าวสองคนนั่น แทบจะถวายชีวิตให้นางรองมือรองตีนให้เป็นทาสนางอยู่ทุกวี่ทุกวันขอรับ
เป็นจริงดังว่า
แม่จำปา
ลูกเกลียดนาง ชังน้ำหน้ายิ่งกว่าอะไร มูลสัตว์แปดเปื้อน ลูกก็ยังไม่รังเกียจเท่ากับเนื้อตัวของนางคนนี้ ลูกมิอาจตกแต่งกับนางคนนี้ได้เป็นอันขาดขอรับ